ไขมันพอกตับกับพฤติกรรมเสี่ยง ใครทำแบบนี้บ่อยๆ ไม่ใช่แค่เสี่ยงนะคะ อาจมีไขมันอยู่ที่ตับค่ะ หนึ่ง ดื่มนมก่อนนอน ไม่มีความจำเป็นที่ต้องดื่มนมก่อนนอนเลยค่ะ และการดื่มนมก่อนเข้านอน จะทำให้ได้รับพลังงานมหาศาลโดยที่ไม่จำเป็น เพราะหลังจากดื่มเสร็จแล้วเราก็เข้านอน ซึ่งจะทำให้พลังงานที่มีทั้งไขมันและน้ำตาลแลคโตสไม่ได้ถูกเผาผลาญอย่างแน่นอนค่ะ สอง ทานผลไม้หลังรับประทานอาหาร โดยเฉพาะผลไม้รสหวานค่ะ หลังมื้ออาหาร ข้าวที่เราทานก็จะเปลี่ยนเป็นแป้งและน้ำตาล ผลไม้ก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลเช่นกัน ใครทานมื้อเย็นหนักๆ แล้วตามด้วยผลไม้ ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงไขมันไปสะสมที่ตับนั่นเองค่ะ สาม คนที่เป็นโรคเบาหวานเสี่ยงต่อการเป็นไขมันพอกตับมากกว่าคนปกติควรลดการทานของหวาน ของทอด ของมัน อาหารแปรรูป และแป้งที่มีการแปรรูป อย่างขนมปัง เบเกอรี่ต่างๆลงค่ะ แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นไขมันพอกตับ โดยปกติตับที่แข็งแรงจะมีไขมันเพียงเล็กน้อย หากตรวจพบไขมันในตับประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตับ ถือว่ามีภาวะไขมันพอกตับ เจ็ดถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยภาวะไขมันพอกตับ จะมีอาการแย่ลงเมื่อเวลาผ่านไป เกิดการอักเสบและมีผังผืดเกิดขึ้นภายในตับ ส่งผลให้มีการดำเนินโรคที่มากขึ้น และเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นโรคต่างๆ เช่น โรคหัวใจ โรคเบาหวาน โรคตับแข็ง และมะเร็งตับ ตับมีความสามารถในการซ่อมแซมตัวเองได้อย่างน่าทึ่งค่ะแต่ต้องหลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์ ควบคุมน้ำหนักตัวและโรคประจำตัวให้ดีค่ะ ก็จะสามารถช่วยลดไขมันพอกตับ ลดการอักเสบ รวมถึงฟื้นฟูความเสียหายของตับได้ในระยะเริ่มต้นค่ะ การแพทย์จีนได้จัดไขมันพอกตับให้อยู่ในกลุ่มโรคที่เกิดจากตับและม้ามทำงานไม่สัมพันธ์กัน และจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อการทำงานของม้าม ถุงน้ำดี และกระเพาะอาหาร การแพทย์จีนจึงนิยมใช้วิธีบำบัดแบบองค์รวม เอินเวย์ได้เลือกใช้สมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ เพื่อระบายพลังชี่ที่อั้นอยู่ในตับ ทำให้พลังชี่และเลือดในตับไหลเวียนสะดวก ตับจึงกลับมาทำงานได้เป็นปกติ รวมทั้งมีการสังเคราะห์ไขมันปริมาณที่เหมาะสม ฟื้นฟูสมรรถภาพการทำงานของม้าม ทำให้มีการดูดซึมอาหารโดยเฉพาะไขมันได้ดี ไม่ให้เกิดการสะสมในตับ ปรับระบายพลังลมปราณของตับ ลดความรุ่มร้อนของตับ ปรับหยินหยางให้สมดุล ปรับกระบวนการเมตาบอลิซึมของฮอร์โมนต่างๆให้สมดุล การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า